WS Auto Parts สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปสังเกต หก จุดสำคัญการออกเดินทางกันครับ ก่อนรับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเทศกาลที่กำลังจะถึงนี้ เพื่อนๆหลายคนคงกำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัว และเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีปัญหาระหว่างเดินทาง วันนี้เราจะมาแนะนำจุดตรวจเช็ครถให้พร้อมสำหรับการเดินทางกันครับ จุดที่หนึ่ง แบตเตอรี่ หมั่นตรวจเช็คความสะอาด คราบขี้เกลือที่ขั้วแบต เช็คระดับน้ำกลั่นที่อยู่ในระดับที่กำหนด และอย่าลืมเช็คขั้วแบตว่าแน่นดีหรือไม่ด้วยนะครับ จุดที่สอง ล้อและยางของรถ เรียกได้ว่าสำคัญเอามากๆเลยนะครับสำหรับจุดนี้ เพราะอุบัติเหตุส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากยางระเบิดขณะขับขี่ ดังนั้นยางรถยนต์ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จุดที่สาม ช่วงล่าง เมื่อเราขับรถไปทางเรียบตรงๆ ให้ลองจับพวงมาลัยแบบหลวมๆ หากรถเราวิ่งไม่ตรงก็รีบนำรถไปตั้งศูนย์ใหม่ได้เลยครับ และชิ้นส่วนด้านล่าง เช่น โช้ค ให้สังเกตว่ามีคราบน้ำมันไหลออกมาหรือไม่ เพราะถ้าหากช่วงล่างไม่สมบูรณ์จะมีผลต่อการทรงตัวของรถในขณะขับขี่ครับ จุดที่สี่ ระบบไฟส่องสว่าง ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว และไฟตัดหมอก รวมไปถึงไฟฉุกเฉิน จะต้องพร้อมใช้งานและส่องสว่างได้เพียงพอ ยิ่งสำหรับคนที่ต้องเดินทางในตอนกลางคืน ระบบไฟส่องสว่างสำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าไฟรถไม่พร้อม นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางอีกด้วยนะครับ จุดที่ห้า ระบบน้ำมันเครื่อง การเช็คน้ำมันเครื่องให้อยู่ระดับที่เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ โดยในส่วนนี้เราสามารถเช็คได้เองง่ายๆ เพราะรถทุกคันมีสายวัดน้ำมันเครื่องมาให้ทุกคันอยู่แล้ว นอกจากนั้นหากน้ำมันเครื่องของเราเริ่มมีสีขุ่น ก็พิจารณาว่าควรเปลี่ยนเลยหรือเปล่าครับ จุดที่หก เช็คหม้อน้ำและระบบหล่อเย็น เพราะฉะนั้นการออกเดินทางรอบนี้ เราอยากให้เช็คระบบน้ำในหม้อน้ำให้ดี ว่าอยู่ในระดับที่แนะนำหรือไม่ นอกจากระบบน้ำแล้ว ควรเช็คท่อยางด้วยว่าเริ่มมีอาการแตกหรือฉีกขาดหรือเปล่า หากพบว่ามีรอยแตกควรรีบเปลี่ยนก่อนการออกเดินทางไกลด้วยนะครับ จุดที่เจ็ด ล้อและยางอะไหล่ ควรนำออกมาเช็คความสมบูรณ์และเติมลมให้เรียบร้อย นอกจากนั้นก็ควรเช็คเครื่องมือในการถอดล้อด้วย เช่น ประแจ และแม่แรงยกรถ สายไฟพ่วงแบตเตอรี่ สิ่งเหล่านี้ควรมีติดรถไว้จะได้อุ่นใจครับ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับการเตรียมรถให้พร้อมสำหรับเดินทางไกลนะครับ นอกจากจะเตรียมรถให้พร้อมแล้ว คนขับก็ต้องพร้อมเหมือนกันนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอสำหรับการเดินทางนะครับ สวัสดีครับ